รายการนี้เหมาะสำหรับผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไป อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 60 ปี ควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโกจังเงาะป่าพาตะลุยนะครับผมก็
ครับ
วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ น้องโอ๊ค
ครับ
เอ้ยน้องหรือพี่
น้องเลยครับ
น้องโอ๊คน้องโอ๊คลายไทย
ครับ ใช่ครับ
น้องโอ๊คลายไทยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมก็ น้องโอ๊คลายไทยก็ได้รับการติดต่อมาจากน้องคิงบางสีเมืองนะครับ น้องคิงบางสีเมืองหรือว่าน้องคิงคอลาย
ครับ
ครับผมก็ อยากทราบประวัติ ของน้องโอ๊คก็เลยโปรไฟล์น่าสนใจก็เลยมาขอน้องโอ๊คสัมภาษณ์
ครับ
งั้นเดี๋ยว
ยินดีครับ
พี่ขอเริ่มต้นเลยแล้วกันนะ
ได้ครับพี่
ครับผมน้องโอ๊คนี่เป็นคนที่ไหนครับผม
คนที่นนท์นะครับเนี่ยที่บางสีเมืองครับเกิดที่นี่เลยครับ
เป็นคนบางสีเมือง
ครับมันก็เกิดใช่ครับ
โดยกำเนิด แล้วชีวิตวัยเด็กของน้องโอ๊คเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็ปกตินะพี่ตามชาวบ้านก็เนี่ยเล่นตาม
ตามภาษาเด็ก
เหมือนชนบทชนบทนะครับตามชนบทอย่างเงี้ยบ้านๆไม่ได้หรูหราปาเก้อะไร
ณสมัยนั้น
สมัยนั้นนะครับสมัยนี้โซเชียลแรงครับไม่ได้
แล้วน้องโอ๊คเนี่ยเรียนจบอะไรมา
จบม.3
ม.3
ที่รัตนา
ที่รัตนา
แล้ว ก็ไปต่อม.6 ที่ เรียนจำนน
ม.6 ครับ
<laughs> ครับ ก็ติดตั้งทีก็เรียนซะเลยไปเรียนดีกว่า
เดี๋ยว เรามาถามก่อน
เสียเวลาให้มันได้ประโยชน์
เรามาถามก่อนไอ ในช่วงม.3 เนี่ย เกเรไหม
ยังไม่เท่าไหร่นะครับติดกีฬามากกว่าเตะบอลมากกว่า
ยังตอนนั้นเรายังไม่เกเรเลย
ยังไม่เกเรไม่ดูดบุหรี่เลย
ดูดบุหรี่ก็ไม่ดูด
ไม่ดูดตอนนี้ไม่ดูดเลย
ก็คือไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาเลยเลย
ยาเสพติดรู้ไหมตอนนั้น
ไม่เอาเลย
ไม่เอา
ไม่ยุ่งเลย
แล้วเรามาเริ่มเกเรได้ไง ตอนไหนเริ่มเกเร
เพื่อน เพื่อนด้วยครอบครัวไม่มีครอบครัวไม่เกี่ยวหรอก
ครอบครัวไม่รู้เรื่อง
ครอบครัวไม่เกี่ยวไม่ใช่เป็นเรื่องเขาไม่รู้อยู่แล้ว
ก็พูดง่ายๆครอบครัวก็อบอุ่น
อบอุ่นครับพ่อพ่ออยู่ดีแม่อยู่ดี
ที่รักกันดี
แต่แค่เพื่อนนะติดเพื่อนมากไป
ติดเพื่อนมากไป
ใช่ครับ
เราเริ่มเกเรตอนไหนอ่ะ
จบม.3 มารับสมุดพกที่โรงเรียนเสร็จก็ เริ่มสักเลย
เริ่มสักตั้งแต่
นั่นแหละตั้งแต่รับสมุดพกวันแรกเลย
ได้ต่อม.4 ไหม
ไม่ต่อ
ไม่ต่อ รับสมุดพกวันแรกก็เกเรแล้ว
ไม่เกเรก็คือเริ่มสักเฉย เริ่มสักเลยสักของสักครูบาอาจารย์นะสักพ่อบุญรอดสุขแสงจันทร์ที่มีนบุรีครับ
เป็นหลวงพ่อ
เป็นพระเป็นฆราวาสนะครับ
เป็นฆราวาส
เก่งเก่ง
แล้ว
เห็นพี่เขาคุยกันเราก็เลย แอบฟังแอบจำเขามาก็เลยไปเอง
ไปหาเขาเองเลย
หาเองเลย
แล้วได้อะไรมา ตอนนั้น
ได้สิงห์ลิงลมมาสิงห์ลิงลมแล้วก็ยันครู
แล้วเราเข้าไปอยู่ ข้างในได้ไงในเมื่อเราไม่เกเรอะ
ก็ยังไม่เข้านะอยู่มานานมากจนทำงานทำการแล้วเริ่มทำงานแล้วว่าไปเรียนต่อไม่ได้
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
16 17
16 17
เนี่ย16 17เนี่ยก็เริ่มพอทำงานเสร็จปุ๊บก็ รถคว่ำก่อน รถคว่ำเสร็จหัวกะโหลกแตกนะไปกัน3คนกับพี่ชายแล้วคนหนึ่งคนขับแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่ง ซ้อนหลังไป คว่ำตรงพระรามตรงวัดลวกพระราม5เนี่ย หัวโขกตอสะพานกันนะ พี่ชายตาย
พี่ชายเราเสียชีวิต
ใช่ครับพี่ชายตายแล้วก็ผมก็ กะโหลกแตก แต่ไม่มีเลือดเลยนะ
แสดงว่ามันข้าง
ไม่
ใน
มีเลือดมีแต่รอยถลอกนี่
เข้าข้างใน
ข้างในกะโหลกแตกข้างในครับ
อืม
โขกกับต้อไอเนี่ยไอถังสีที่มันเป็นตั้งร่มเอาไว้ตั้งร่มแม่ค้า นะโขกกัน3คน2คนกับพี่ชายแล้วอีกคนหนึ่งนิ้วหัก ก็พี่ชายก็เสียชีวิตไปแล้วผมก็ ไปนอนโรงพยาบาล ผ่าตัดหัวกะโหลกตรงนี้บุบไปเลยนะบุบลงไปเลย แล้วก็อยู่มาปีหนึ่งแล้วก็ผ่าตัดใส่เข้าไปใหม่คือเอากะโหลกเทียมใส่เข้าไป
อืม
เสร็จทีนี้ก็ จะเริ่มเก เริ่มติดผู้หญิงติดอะไรแล้ว เพราะผู้หญิงด้วยอะไรด้วย เริ่มรู้จักบุหรี่แล้ว
เริ่มจะ
แต่นั้นก็ก่อนนั้นก็เตะบอลอย่างเดียวเลยนะพี่มาเพิ่งมารู้จักบุหรี่ก็ตอนหลังจากเตะบอลแล้ว หลังจากเตะบอลแล้วมา เกเรกินเหล้าแล้วเกเรเนี่ยมันเริ่มเป็นเลย เรื่องเหล้านี่สำคัญเลยเหล้ามันตัวนำพาทุกอย่าง
นำทุกอย่างเลยนำเราไปเลย
ทำทุกอย่างเลย นำเหล้ามาปุ๊บเดี๋ยวบุหรี่มาเลย บุหรี่มาปุ๊บเดี๋ยวยามาแล้ว
อืม
เดี๋ยวยาเสพติดมาแล้วเดี๋ยวกัญชามาก่อนเงี้ย เหล้ามาปุ๊บมาบุหรี่ปุ๊บบุหรี่ปุ๊บเป็นกัญชากัญชาปุ๊บมาเป็นยาเสพติดเลยทีนี้ มาเป็นพวกยาบ้ายาไอซ์แหละ พอเริ่มนั้นปุ๊บแล้ว ความประมาทของเราอะแหละว่าเราก็ไม่เคยรู้จัก วิธีการเอาตัวรอดแบบพวกคนเกย์เขาไง
ครับผม
ก็เลย พลาดเข้าไป
เกม
เกม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
แต่เกมนี้ก็เกมคดีโดนคดี ที่ว่าเพื่อนพี่ชายเนี่ยพวกกันนี่แหละชื่อ ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้นะ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
เขามีเรื่องกันแล้วแบบเหมือนเขาจะโชว์ศักยภาพว่าเขา อยู่กับหลายคนนะอยู่กันเป็นแต่ทำไมไม่เขามีเรื่องกับพวกคนขี้เมาตรงนั้นนะแต่ทำไมไม่ให้เด็กพวกนั้นนะ
เกือบ 100 ได้อะ
มันจัดการพวกขี้เมาคนนั้นไป
โทรตามเรา
มาตามผมที่บ้านเลยนั่งผมนั่งกินเหล้ากันอยู่มานั่งมาตามผมไป ผมไปคนเดียวเองเหมือนมาโชว์ศักยภาพแบบว่าเขาสามารถสั่งได้อะไรได้อะไรเงี้ย แล้วก็เลยไปแทงเขานั่นแหละแล้วก็เลยจน ขึ้นลงขึ้นศาลไป แทงพ่อแม่ลูกเลยนะ มันด่าก็เพราะว่ามันด่าพ่อด่าแม่ผมแต่ผมไม่ได้มีอะไรบอกเป็นกรรมการนิดหน่อย
เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้เรื่องเขา
ไม่รู้เรื่องเลยว่าเรื่องอะไรกันมารู้ทีหลังแล้วไง รู้ทีหลังแล้วเราก็นึกว่าเขามีเรื่องอะไรโอ้โหพอไปถึงก็โอ้โหคนเต็มเลยนี่ว่าทำไมเขาไม่ให้พวกนั้นช่วยวะ
ไป เออไปถึงเขาแทงเราแทงเขาเลยหรือว่ายัง
ไปถึง เราก็ดูเขาก็เดินไปต่อยไอ้คนนั้นก่อนคนขี้เมานั่นนะคนนั้นนะ ต่อยเสร็จปุ๊บทีนี้ เขาบอกว่าทางคนขี้เมาเขาบอกทางเมียคนขี้เมาเขาบอกว่าเอ้าเราไปลุมเขาบอกว่าผมไม่ลุม
อืม
อุ้ยจะลุมไม่เป็นสภาพนี้หรอกสภาพนี้ไม่ต้องไปลุมแล้วปล่อยเลยปล่อยไปเลย
เออ
ก็หาผมไปลุมผมก็จะขึ้นรถกลับแล้ว ไม่มีอะไรแล้วพี่ผมจะกลับแล้วพอขึ้นรถกลับไปเขาเมียก็เดินมาชี้หน้าด่าพ่อด่าแม่สาปแช่งเราหรอก
ด่าเรา
ด่าเราทั้งเราไม่รู้เรื่องบอกเอ้า พอลงไปลุมบอกไม่ต้องลุมหรอกนี่มาตัวตัวก็ได้เดี๋ยวด่าพ่อด่าแม่สาปแช่งเราผมโหยอมไม่ได้เนี่ยผม
โดนลงเลย
ด่าพ่อด่าแม่ผมนี่ถือว่าสำคัญที่สุดแล้ว เพราะผมไม่เคยด่านี่ เท่านั้นแหละลงไปเสร็จปุ๊บ บอกมาเนี่ยตอนแม่ไม่ต้องลุมหรอกตัวตัวก็ได้มาเนี่ยผมก็ลงไปคนขี้เมาผัวเขาคนนั้นแหละ เมียก็ต่อยก่อนเลยต่อยปากเขาปุ๊บเรียบร้อย
โมโหเลย
ปากแตกเลยอ่ะ ปากแตกเสร็จผมขึ้นเลยทีนี้เดินก็บอกมาที่เข้ามาเลย เข้ามาเลย ก็เลย ชุลมุนช่วงนั้นชุลมุนด้วยก็เลย มีดตรงนั้นแหละ
จวง
ใส่เข้าไปใส่ไปแฟนเขาไอ้คนที่มาก็โดนใต้ราวนม แต่ไม่ลึกเฉียวๆใต้ราวนมเพราะว่าถอดเสื้ออยู่เห็นเลยว่าเลือดไหลหยด แต่เมียโดนลิ้นปี่2 รูกับชายโครงรูนึงเอ้ยชายโครง2 รูลิ้นปี่รูนึง3 ทีแล้วก็โดนข้อมือลูกสาวก็โดนข้อมือข้อศอกเนี่ย คงจะเข้ามาห้ามแล้วจะมาปัดปัดไปปัดมาเพราะเราไม่เจตนาที่จะแทงที่เราจะไปแทงลูกเขาหรอก
อืม
เนี่ยโดนตอนนั้นแหละคงจะโดนข้อมือโดนข้อศอกอะไรตอนช่วงมาห้ามอะไรเงี้ย แต่แม่เขาก็ไปส่งโรงพยาบาลทันนะมันยังไม่ตาย
ก็
ก็เลยโดน พยายามฆ่าไปแล้วก็
โดนพยายามฆ่า
พยายามฆ่าไป10 ปี 4 10 ปี 4ในระหว่างโดนคดียาไอ้คดีทั่วไปแล้วก็
เท่าไหร่นะ 10 ปี 4
น้องสาวแถวบ้านก็ ลูกมันร้องตามเรานั่งอยู่ในซอยนั่งเฉยๆนี่แหละนั่งเล่นใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยกลางวัน ลูกมันร้องตาม พี่เอาฝากนี่ไปให้คนนั้นหน่อยดิ
อืม
ไอ้ฝากลูกไว้หน่อยเดี๋ยวจะไปเอานี่ไปให้เขา เอาของไปให้เขา บอกให้ใครไม่เอาไม่ชอบเด็ก เด็กมัน2 คน 3 คนอ่ะมันงี่เง่าอ่ะ
เออ
เราไม่ชอบอ่ะ ตอนนั้นยังไม่มีลูกไม่มีเมียก็ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไปให้ ตอนนี้ไม่เล่นยานะ
เราไปให้ด้วยเออ
ไปให้เสร็จปุ๊บเขาล่อซื้อกันอยู่เราไม่รู้หรอก ไปโดนซะงั้น
ถ้าวันนั้นเราไม่ไปให้เนี่ย
ถ้าเรายอมดูเด็กก็ไม่โดนแล้ว
ผู้หญิงก็โดนไป
ผู้หญิงก็โดนไป ก็ลำบากกว่าอีกแต่ผู้หญิงก็โดนอยู่ดีนะ
แล้ว อืม
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขารู้ว่าเป็นผู้หญิง
อ๋อ
เขาก็เลยพาพอได้เราเสร็จปุ๊บเจอของที่เราเสร็จปุ๊บ เราก็บอกพี่นี่ว่าไงเนี่ยเขาบอกไปก่อนเลยน้องเขาหันหน้าเขาหาร้านค้าผมก็นึกว่าให้เข้าไปรอในบ้านเข้าไปพวกเต็มเลย
ตำรวจ
ตำรวจเต็มเลย
อันนี้คือรอบไหน
รอบเนี่ยก่อนที่จะโดนจากคดีคดีที่พ่อแม่ลูกก่อนอะ
ก่อนที่จะโดนพยายามฆ่าใช่ไหม
โดนก่อนโดนพยายามฆ่าก่อนแล้วก็ในระหว่างสู้คดีประกันเราประกันออกมาโดนคดีพยายามฆ่าพ่อแม่ลูกเนี่ยแล้วก็ประกันออกมา
อืม
หนีไปก่อนพักนึงแล้วก็ไปโดนจับที่บ้านเนี่ย ไปอยู่ที่อื่นต่างจังหวัดไปเก็บเงินกู้ไปอยู่กับพี่เขาลูกพี่อะไรเงี้ย
เราก็หนีกลับมา
นี่ไม่หนีก็มาคือเรา
หรือว่าโดน
อยากกลับบ้านอ่ะ ตายล้างหมดพวกนี้
มาถึงโดนเลย
มาถึงได้อาทิตย์กว่าๆเหมือนเขารู้แล้วว่าเรามาแล้วกลับมาบ้าน
เออ
มาล้อมบ้านจับตีสี่เลย ตีสี่เลยพี่
ไอ้นั้นใคร
มาปลุกเลยตีสี่อ่ะพ่อบอกโอ้ไม่ต้องหนีลูกเดี๋ยวพ่อประกันเราก็เลยไม่หนี
ไอ้นั้น ไอ้นั้นพยายามฆ่า
นะพยายามฆ่า รอบหนึ่งอ่ะ
พอประกันออกมาระหว่าง
นะ
ต่อสู้คดีเนี่ย
นะสู้คดีไปเกมยาเนี่ยที่น้องเกมที่น้องมาบอกว่าฝากไปให้หน่อย
ก็มาเกมยา
ก็ไม่เป็นไรก็ แต่เขาก็ตำรวจจับเราเสร็จย่าแล้วก็พาเราไปจับน้องเลยนะ
อืม
น้องสาวอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอะไรเงี้ย เอาก็ จับน้องเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าเองไม่ต้องไปรับก็บอกในคดีในรูปคดีอ่ะยามันเจอที่ใครอ่ะคนนั้นก็ซวยไปใช่ปะก็คือต้องรับไป
อืม
อีกคนนึงไม่เจอยาแต่ไปเจอเงินแต่เป็นเงินเขาก็สู้ไปดิ เดี๋ยวช่วยให้เพราะ ก็ปฏิเสธไปว่าไม่เกี่ยว ไปดูลูกเถอะ รับแทนได้เดี๋ยวรับเองรับให้
เรารับให้
รับให้ ใจดีอ่ะ
พอรับให้คราวนี้ เข้าสู
3 ปี 4ตัดมา3 ปี 4ก็สู่เรือนจำเลยทีนี้ไม่ประกันแล้วประกันไม่ได้แล้วยาบอกพ่อทำงานราชการด้วยก็เลยบอกพ่อไม่ต้องยุ่งละ
่เรือนจำเลย อืม
เพราะงานราชการเดี๋ยวจะเสียเขาเพราะเขามาพัวพันเรื่องยาไง
ใช่
เรากลัวพ่อเสีย
แล้ว อันเนี้ยพอเราเข้าสู่เรือนจำแล้วเนี่ย
ครับ
ไปที่ไหน
แดนนนท์เลย
แดนนนท์
ที่เดียวกับที่คิงเขาอยู่เนี่ยแหละ
ที่คิง
คุณชื่อคิงอ่ะ
บางสีเมืองอยู่
ใช่
แล้วเข้าไปครั้งแรกเป็นไงความรู้สึกตอนต้องถามก่อนว่าตอนที่เราโดน พยายามฆ่าเนี่ยเราได้เข้าไปไหม
ไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้า
อยู่แค่
ก็คือประกันที่ชั้นศาล
ใช่ การศาลเลย
แล้วพอมาคราวเนี้ย มาโดนคดีนี้พ่วงด้วย เท่ากับสองคดี ถูกป่ะ
คดีเดียว
เพราะ
ก่อนก็คือคดียาก่อน
เราสู้
ใช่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 คดีนั้นสู้อยู่
คดีแล้วคดีหนึ่ง แล้วก็โดนคดีนี้เข้าไป
ใช่
แล้วทำไงคราวนี้พอเข้าไป
เราก็พอรับไปก็ เขาก็บอกกันแล้วว่าเดี๋ยว โอ๊คเข้าไปนะก็มีเพื่อนอยู่แล้วมีพี่น้องเราอยู่แล้ว
ห้ามกันไว้ แล้วระหว่างที่อยู่ข้างในมีเหตุการณ์อะไรไหมที่ว่า
โอ้ย เยอะนะกว่าจะตัดสินกว่าจะอะไรก็อยู่รวมๆแล้ว เกือบ6 ปีอะโทษมันทั้งหมดรวมแล้ว2 คดีมันนับต่อไอ้นับข้อมกันอะไอ้นับต่อกัน
นับเลย
นับต่อ ตัดสินกันมาแล้วอะไรหมดแล้วก็นับต่อกัน
ยาก็หมดไปแล้ว
ยาตัดสินยานับต่อคดีทั่วไป
อ๋อ
คดีทั่วไปตัดก่อนตัดมา10 ปีแล้วก็มาลดเหลือ4 ปี 6เพราะมันเป็น3 กรรมทั้งพ่อมันแยกกันเลย
อืม
พ่อเท่าไหร่แม่เท่าไหร่พ่อ2 ปีแม่2 ปี 6ไอ้แม่4 ปี 6พ่อ2 ปีแล้วก็ลูก2 ปี
แยกกันเลย
แล้วก็รับสารภาพเลยลดได้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็เหลือ4 ปี4เท่าไหร่2 ปี 6 ปีอ่ะทั้งหมดอ่ะมัน6 ปีอ่ะแล้วก็ไปเจอคดีนะอีก3 ปี 4รวมเป็น10 ปี 4 เดือน
แล้ว
รู้เรื่องเลยอ่ะ
ระหว่างที่อยู่ในเนี้ย6 ปีเนี่ย ขอสักเหตุการณ์ได้ไหม ที่แบบรุนแรงที่สุดแล้ว
เด็กฝั่งธน
ได้ข่าวว่ามีเรื่องกับเด็กฝั่งธนด้วย
เด็กฝั่งธน
หัวเรือด้วย หัวทางเขาก็หัวไหม
ไม่ใช่หัวเรือหรอกมัน ก็ถือว่าหัวไหมว่าแต่มันเป็นเกย์มันเด็กที่เกย์
อืม
แต่มันเล่นกีฬาเก่งนะเนี่ย
อ่า
เล่นกีฬาเก่งแต่มันเป็นคนที่ไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย มันคิดว่า แดนนนท์เนี่ยคือบ้านมันนะ ไม่ใช่บ้านมัน บ้านมันอยู่ที่ลาดยาวของเปรมอะไรพวกนู้นนฝั่งธน
อืม
เราก็ยอมแล้วเราถ้าเราผิดจริงเราก็บอกว่าผิด เพราะตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าห้องอยู่ใช่ไหม
จำได้ไหมเหตุการณ์ตอนนั้น
จำได้หมดอะ
เหตุการณ์อะไรตอนนั้น
จำได้ก็จังหวะ หัวหน้าเขตหัวหน้าเขตเขตหนึ่งเนี่ยหัวหน้าเขตหนึ่งคือพี่ยุทธนา
ครับผม
นะพี่ยุทธนาเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าเขตเขาผมเป็นหัวหน้าห้องเขาบอกว่า เขาเรียกผมอ่อนสี เนี่ยอย่าเวลานับยอดกันมันสำคัญ ถามทุกที่เรือนจำอยู่แล้วว่านับยอดนี่คือสำคัญที่สุดแล้ว อย่าเล่นกันห้ามเล่นกันห้าม ทำเป็นเล่นเพราะยอดมันขาดมา ผู้ใหญ่เขาเล้งมามันหายแล้วมันต้องป่วนเรือนจำป่วน
ถูกต้องเพราะว่ายอดในเรือนจำเนี่ยสำคัญที่สุด
ใช่ สำคัญที่สุด นะ ไปมาปุ๊บก็ ผมก็บอกเอาวันนี้นะอย่าเล่นกันนะเพราะว่าพี่เขาจะขึ้นมาดู พอนับยอดก็นับปกติแต่พอถึงน้องของไอ้คนชื่ออาร์มเนี่ยแหละ แต่อาร์มไม่ได้อยู่นะอาร์มมันอยู่อีกตึกหนึ่งแต่น้องมันอยู่ห้องเดียวกับผม ก็เลยไปหน้าห้องผมก็สั่งไปแล้วเนี่ยมันก็ยังเล่นกันอยู่ พอเล่นกันอยู่เสร็จปุ๊บ นับยอดมันกูเราขี้คักก็ผมเห็นน่ะงั้นผมก็เลยไม่พูดแล้วพอออกไปเสร็จปุ๊บ นับยอดเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ เขาก็พูดอีกทีหนึ่งว่าเรื่องนับยอดเนี่ยให้ดูแลหน่อย เขาก็ไปเสร็จปุ๊บ ผมก็เลยเดินไปทางเพราะผมเห็นแล้ว พอเดินไปเสร็จปั๊บถามว่าเอ้ยเมื่อกี้นับยอดบอกแล้วไงบอกว่าอย่าเล่นไง แล้วผมก็ถือกระดาษเนี่ยกระดาษแข็งที่แบบ ดาษหลังที่พับอะพับไปตีแล้วให้ตบมือเหมือนพวกกองเชียร์ลีเดอร์อะไรเงี้ยน่ะ ผมก็เดินไปเคาะโอ้มันแค่นั้นเองแค่นั้นเองเพราะ ปรับแล้วเสียงมันดังปั๊บ เพราะมันดังอยู่แล้วเหมือนตบมืออะ
อ่า
มันก็แบบ อะไรมันก็เถียงเสร็จเอ้าพอเถียงเสร็จมันก็ บอกเอ้าเฮ้ยผิดก็คือผิดแต่มึงว่าถ้าไม่ผิดกูไม่เห็นว่ามึงเล่นมึงหัวเราะเราจะไปทำทำไม
อืม
เช้ามาเท่านั้นแหละ เช้าเท่านั้นแหละ นึกในใจแล้วบอกว่ามันดูแล้วเด็กในคืนนี้แม่ง
มันต้องมีเรื่องแน่
มันเป็นน้องของไอ้อาร์มโอรสเนี่ยและอาร์มมัน กำลังแรงอ่ะเด็กมันกำลังแรงอ่ะ เราก็อยู่มานานแล้วเหลืออีกประมาณเดือนเดียวเองจะกลับบ้านแล้วคือได้วันรถ6 เดือน จะกลับบ้านแล้วบอก บอกเช้ามาให้เตรียมของไว้ด้วยนะเผื่อไว้ กันไว้ก่อนน่าแต่ว่าน่าจะมา พี่มันน่าจะมาจริง
ๆมาไหม
ยกกันมาเลย20 กว่าคนตอนแรกมาแค่10 คนก่อน
ของเราอะ
ผมก็นั่งกินข้าวนั่งอะไรอยู่ ตามที่บ้านแต่ละจุดจุดเขาอยู่กันนะ
ของเรากี่คน
ของเรามีอยู่แค่7-8 คนเอง นั่งกันอยู่ในบ้านเฉยๆแต่ผมในบ้านผมทั้งหมดเลยอ่ะ
ตอนนั้นไอ้คิง
30 กว่า
ตอนนั้นไอ้คิงอยู่ไหม
อยู่
อยู่
แต่ตอนที่มันเดินมาตอนแรกคิมไม่อยู่คิมไปอยู่เขต2 ไปอยู่สายกลางตรงเขต2อ่ะอยู่ตึกปูนผมนั่งกันอยู่เรือนนอนไม้
อืม
แล้วก็มาเลย มาเสร็จ ผมก็บอกเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง บอกไหนอ่ะที่เตรียมไว้ไม่เตรียมเลย
ใจเย็น
บอกว่าไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วบอก ผมก็ลุกขึ้นยืนเสร็จเพื่อนผมก็ยืนกัน 3-4 คนเอง 3-4 คนแล้วก็เด็กๆเด็กในบ้านมันไม่รู้เรื่องแล้วมันเราไม่ให้มันมายุ่งอยู่แล้วไปมาเขาบอกว่า เอ้าอย่างนี้เลยดีกว่า ฮะ ไม่รู้นู่นทางนู้นน่ะถามไอ้นู่นเลย ก็ทอดไปแล้วก็ทอดไปแล้ว ทอดไปแล้ว
เอาเลยพูดต่อ เดี๋ยวไปตัดเอา
หาเนื้อทอดอยากกินเนื้อทอด หิวจัด
<laughs> เดี๋ยวไปตัดเอา
เดี๋ยวก็บอกพอปุ๊บเดินมา 3-4 คนไอ้เดินมา เกือบ10 คนได้แล้วก็ผมอยู่ 4-5 คนเองประมาณเนี้ย มา 4-5 คนนะแล้วก็เขามา ถามเอ้ยเมื่อคืน โอ๊ค เมื่อคืนทำอะไรเด็กในบ้าน บอกทำอะไรอ่ะ ก็กระดาษเคาะหัวไว้ธรรมดาก็เล่นอ่ะ
อืม
แล้วไง เอ้า ไม่ทำทำไมเอ้าก็มันเล่นนะก็หัวหน้าเขาสั่งบอกว่าอย่าเล่นในแถวรางนับยอดมันสำคัญ บอกว่าไม่ได้เล่นไม่เล่นนะไม่ได้เล่นกูทำทำไม บอกจะเอาไง บอกว่าจะไฟใช่ไหมบอกอุ้ยบอกอุ้ย บอยอาร์มกูไม่ไฟมึงหรอกกูเหลือเดือนเดียวกูจะกลับบ้านแล้ว
อืม
ไฟเฟยอะไรบ้าไม่ไฟหรอกกูไม่เอาชีวิตมาแลกมึงหรอกกูอยู่มาตั้งนานแล้วจะกลับบ้านแล้วไปมา จำให้ได้เลยบอกว่านี่บอกว่าไปกลับเถอะ อย่ามายุ่งกูเลยจะกลับบ้านแล้วเหลือเดือนเดียวเอง ถ้าเอางี้ดีกว่าถ้ากูผิดนะกูขอโทษมันก่อนได้ขอโทษเด็กในบ้านมันก่อนได้กูเป็นพ่อบ้านเนี่ยกูขอโทษได้กูเป็นหัวหน้าห้องกูขอโทษได้ แต่กูเห็นนะว่ามึงเล่นมึงก็ต้องขอโทษกูด้วย
อืม
แล้วมันก็บอกเด็กบ้านมาเด็กบ้านไม่ขอโทษผมบอกไม่ขอโทษไม่ขอโทษกูไม่ขอโทษมึงนะ ง่ายๆเลย เนี่ยกูยอมให้มึงก่อนแล้วกูนักเลงพอกูใจกว้างพอเนี่ยกูยอมให้มึงก่อนด้วยเอ้าทำไมแล้วทำไมมึงไม่ขอโทษกูอ่ะ กูไม่เสียหรอก กูโตกูผิดแต่กูผิดจริงแต่ก็ถ้ามึงไม่ผิดจริงกูจะทำทำไมกูจะไป มันก็ได้ มันก็กลับไปแต่เรารู้แล้วว่าในสัญชาตญาณเราอะเรารู้แล้วว่าเอาแล้ว
ไม่จบ
ไม่จบ ไอ้คำว่าจบไม่มีเลยคำว่าในคุกคำว่าหลักคำว่าจบมีแต่รอแก้ รอพลาดอย่างเดียว เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาเลย แต่ก็บอกเอ้ยไหนอ่ะไหนไหนบอกให้เตรียมไม่หาไม่เห็นเตรียมให้กูเลยกูมือเปล่าเลยเมื่อกี้ เพื่อนมันก็เลยหยิบมาให้หยิบมาให้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรก็ทำนู่นทำนี่ไปปกติพักหนึ่งแล้ว10 นาทีได้เดินมาอีกรอบเหมามาเต็มเลยทีนี้เกือบ40 คนได้มั้ง
คือไม่ยอม
30 คน30 คนได้30 คน
คือไม่ยอม
แต่มีเพื่อนของเพื่อนมันด้วยไง แต่บ้านมันจริงๆมี24 คนเอง
อืม
นะพามาเต็มเลยเดินถือไม้กวาดที่โกยเหล็กกันไกลมาเต็มเลย ผมบอกเอาไงไม่จบอ่ะเนี่ย ไม่จบ มาก็เลยบอก กูจะกลับบ้านอยู่แล้วนะอยากได้มาจะจัดให้
ใส่เลย
ก็เลยมันก็นี่เพื่อนนี่คนหนึ่งก็ เดินเข้าไปก่อนบอกว่ามันมีแผลกันอยู่แล้วด้วยว่าเรื่อง ต่างด้าวอ่ะ คือว่ามันกระทืบต่างด้าวไปแล้วทีนี้ เพื่อนผมก็ออกตัวว่าเอ้ยมึงกระทืบมันทำไมมึงไปทำมันเนี่ยมึงก็บอกมันดีๆได้ให้มันเหยียบไปมันจะเรื่องที่นอนนั่นแหละ
อืม
มันก็เลยแบบมันก็เถียงกันมีปากเสียงกันอยู่ในห้องขังกันอยู่สายกลาง มันก็ เคยมีปากเสียงมารอบนึงแล้วกับเพื่อนผมเนี่ยผมก็บอกว่าให้จบไป ว่าจนมีแผลของผมขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยแบบว่ามันคงขึ้นมานะแค้นมันก็เลยบวกไปด้วยเลย มันเดินเข้าไปมันว่ามันกระโดดแทงเพื่อนผมก่อนดีย่าปุ๊บเอ้าเพื่อนมันก็โดดหลบ โดดหลบเสร็จปุ๊บ มันก็เดินเข้ามาอีกเดินเข้ามาอีกเสร็จปุ๊บกระโดดแทงเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง ผมก็เลยกระโดดแทงไปทีหนึ่ง ตอนนี้ในใจว่าหล่นแน่แหละ แต่ดีนะพระโพมีต้นโพอยู่ต้นหนึ่ง ต้นโพนะเขาว่าศักดิ์สิทธิ์เลย แต่ต้นโพคงปัดให้มันอะ ผมกะโดนคอแน่ๆแต่มันไม่โดนโดนหัวไหล่หายปลาร้าติดหายปลาร้านิดเดียวเอง
เราแทงไป
ผมก็เอ้าทำไมแทงเลือดไม่ออกวะ มันเป็นการล่มด้วยแทงทำไมเลือดไม่ออกวะ มาโดนผมก็เลยมึงเล่นของเหรอเดินมาใกล้บอกเฮ้ยมึงเล่นของเหรอมึงแทงไม่มึงแทงมันเลือดไม่ออกเลย ผมเดินไปใกล้ๆผมก็เป่าเป่าเนี่ยเล่นของผมก็เลยเป่าท่อเนี่ยท่อเหล็กอ่ะมันเป็นเหล็กก้านร่มเนี่ยก็เป่าท่อ ก็ตกใจมันก็ถอยหลังล้ม ล้มเสร็จมันก็กระเสือกกระเสือกกระเสือกแล้วก็วิ่งวิ่งกันหมดเลย น่ะวิ่งยิงวิ่งมาเลย วิ่งเสร็จปุ๊บไปปิดเขาปิดประตูสายกลางกันเขต2กันไว้ไล่กันไปจากเขต3จากเขต1ไปเขต2เอ้ยเขต3ไปเขต1แล้วก็ เจ้าที่เขามาห้ามไว้แล้วก็ทำการสมานฉันท์กัน พอสมานฉันท์เสร็จปุ๊บคือหัวคือต่อหน้าเลยนะคือให้จับมือต่อหน้าฝ่ายคือว่าสมานฉันท์กันแล้วไม่ติดใจเอาความกันอะไรจะได้อยู่ต่อไปได้
ไม่เอาแล้ว
พอจะจับมือเสร็จปุ๊บแม่งลุกเตะเลยลุกเตะหน้าผมเลย
มันอะ
ต่อหน้าฝ่ายเลย โอ้โหมันสดจริงสดจ๋าเลยเด็กคนนี้ เท่านั้นแหละผมก็เตะผมก็ลุกสวนเลยเนี่ย สวนเสร็จนี่หยิบกระบองนายตีจะตีผม ไอ้คิงคนที่ชื่อคิงเนี่ยก็เพื่อนผมเนี่ยก็ ทิ่มเพื่อนมันก็ที่เข้าไปด้วยกันอ่ะ ทิ่มหน้าไอ้คนนั้นไป ฟันฝนกระเด็นเลย ต่อยมากระเด็นเลยมันหักไปเลย ตอนนั้นแหละก็ผมก็ สาวกับมันพักหนึ่งแล้วก็เจ้าที่เขามาห้ามไป แล้วก็จับมันย้ายหมดเลยทั้งบ้านเขา
จับย้ายเลย
ย้ายหมดเลย24 คน
ไปไหนไม่รู้
แล้วผมไม่ผิดด้วยนะ
ย้ายไปไหนไม่รู้
ย้ายไปลาดยาวแล้วมั้งลาดยาวเนี่ยแหละ
อ๋อย้ายกลับไปนู่น
แล้วกลับไปที่บ้านเขาเลยอ่ะไปอยู่ไม่ได้
แล้ว เราโดนทำโทษไหม
ความผิดผมไม่น่าโดนนะมันเป็นคนเตะผมนะ
แล้วโดนไหม
แล้วมันหยิบกระบองยนายตีผมนะมันผิดนะแต่ผมโดนเลยใส่ตัวเฉยเลย
อ้าวแล้วเขาก็ไม่โดน
เอามาโดนมันก็ไปคือปกติ
แค่โดนย้ายเฉย
เราย้ายเฉยผมใส่ตัวใหญ่ต้องกี่วันตัวใหญ่อ่ะ
ไม่โดนอะไรเลย ป้องกันตัว
เราป้องกันตัวเราผิดด้วยนะ
ไม่กลัวเลย
เนี่ย ซวย พอโดนเสร็จปุ๊บใส่ตัวใหญ่แล้วมี นายเขาเห็นว่าเราไม่ผิดเนี่ยว่าอะไรเงี้ย แล้วผมเป็นคนช่วยงานเขาด้วยอะไรเงี้ย
หลักฐานอยู่มีอยู่
มีกล้องก็มีกล้องมีกล้องได้เลยดูกล้องได้เลย เขาก็เอาเขาเลยช่วยบอกว่าจะถอดตัวใหญ่ให้ใส่แต่ตัวเล็ก ก็ต้องใส่ตัวเล็กอีก ทั้งแดนที่ผมใส่อยู่คนเดียวเพราะว่าตอนนั้นเขาห้ามใส่ตัวแล้ว
แล้วโดนต่อไหมไม่โดน
ไม่ต่อแต่ก็คือ6 เดือนวันลดอ่ะ6 เดือนนั้นหายไปเลย
แม่งกู
คือเรื่องไม่ตกเลยเพราะว่ามันเขาทำเรื่องคือว่ามีทะเลาะวิวาทกันในระหว่างก่อนที่วันลดจะตก1 เดือน
โอ้โห
นั่นแหละผมจะกลับบ้านแล้วผมไม่ได้กลับเลย6 เดือนอยู่ต่อไปอีก
อยู่ต่ออีก6 เดือน
โอ้โห
ตอนแรกเหลือเดือนเดียว
เดี๋ยวเดือนกลับบ้านแล้ว เดือนเดียวอีก4 วันเองมั้ง แล้วก็พอโดนปุ๊บ หายไปเลยไอ้เดือน4 วันหายไปเลย ไอ้6เพิ่มมาเป็นอีก6 เดือน4 วันเลยโอ้โห
แล้วพอหลุดมาแล้วทำไงคราวนี้เลิก
หลุดมาก็ ออกมาก็ทำงานทำการแล้ว จนไปตกปลาเขาอะไรเขาเนี่ยจนมีไปมีเพื่อน ไอ้เพื่อนคนที่บอกว่าอยู่ข้างในด้วยกันนี่แหละ คือแบบโตกันมาตั้งแต่เด็กไงแล้วทีนี้ มันมีเรื่องอะไรกันแล้วไม่รู้ไม่ใช่เรื่องของเราเลย
ก็ไม่ใช่เรื่องเราอีก
ไม่ใช่เรื่องเราอีก เราเป็นคนใจบุญไง
เออ
ชอบรับแทนนะ เกิดปีเสือแล้วไม่เกิดปีแพะ
อ๋อ ใช้ได้นะ
เรียบร้อยเลยเท่านั้นแหละ
เสียงเพลงอะ
โดนเลยก็ไปช่วยเขาอีก ไม่ใช่เรื่องของเราเลย
อืม
ทุกวันนี้ก็รอเนี่ยรอตัดสินขึ้นศาลแล้วก็ ไป น่าจะ20ละ10 20ละ นี่ก็30 กว่าก็ไปแล้วจะออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
<laughs>
เนี่ยเพราะว่าช่วยเพื่อนนะ
ช่วยเพื่อน
ไม่ใช่เรื่องของเราแต่เราก็ต้องช่วยเขา
อืม
ถ้าเป็นณที่ตรงนั้นนะพี่ถ้าเป็นที่ คนที่เรารู้จักเนี่ยสักคนหนึ่งใครก็ได้เพื่อนเราอะหรือญาติเราหรือใคร เห็นอย่างนั้นเราก็ต้องเข้าไปช่วย แต่ ในการช่วยของเราเนี่ยคือไม่ได้ช่วยที่แบบว่าจะไปไอ้นี่เขานะ คือจะช่วยห้ามแล้วเขาไม่ยอมอะไรเงี้ย เมื่อมันจะทำผู้หญิง เราก็มารู้ที่หลังว่าผู้หญิงไปทำเขาก่อน
อืม
มันถึงจะทำผู้หญิงเพราะอย่างนี้เอง ก็เลย มารู้ที่หลังแล้วมันก็สายไปแล้ว แต่มันก็โดนในท่าไหนเราก็ไม่รู้หรอก เจตนาหรือไม่เจตนาเราก็บอกไม่ได้ เพราะชุลมุนตรงช่วงนั้นมันชกต่อยกันด้วยอะไรด้วย แล้วจังหวะมันมีจังหวะหลายจังหวะ แต่ผมโตแล้วผมรู้ผมรับผิดชอบพอก็เลยบอกกันรับเอง แต่
รับอีกแล้ว
ต้องรับแทนเขาอีกแล้ว งั้นถ้าผมเข้าไปก็อยู่ดูลูกของผมด้วย
อืม
ช่วยผมด้วยแล้วกันนะ เขาก็ช่วย น่าจะช่วยนะ
น่าจะช่วย
น่าจะช่วย
โอเค ก็ วันนี้ก็ขอบคุณ น้องโอ๊คมากๆครับที่มาเล่าประสบการณ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังรอที่จะตัดสินอยู่
ครับ25เขา25นี่แหละ
ก็ขอให้หลุด
ไม่หลุด ไม่หลุดแน่นอน
มั่นใจ
เพราะเขาบอกมาแล้วไม่หลุด20 บาทอะไม่บวกแล้วบวกคดีเก่าอีก
บวกอีก
บวก ครึ่งโทษอะ บวกใบแดงอะใบแดงคดีเก่า
ก็ขอให้สู้
สู้ไม่สู้อะรับดีกว่ารับพักเศษ
ๆเออ
รับพักเศษดีกว่านะ
ละ
รับแล้วน้อยๆหน่อยพอ
ไอ้น้อยๆเอา ครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณ น้องโอ๊คมากๆครับแล้วก็อาจจะเสียงมีเสียงดนตรีเสียงอะไรก็มันเป็นงานแต่งของไอ้ คิง
ของเพื่อน
คิงบางสีเมืองครับเป็นงานแต่งก็เลย อาจจะมีเสียงเข้ามารบกวนนิดหน่อยครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องโอ๊คมากๆครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากช่องนะครับเงาะป่าพาตะลุยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ น้องโอ๊คหน่อย
ครับ
ขอให้ หลุดคดีนี้ เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ไป